สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ อ่าครับตอนนี้ทางแอดวิไลครับเดินทางมาถึงบ้านคุณพ่อเซียนเอเฮเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นช่วง เที่ยงเที่ยง นะครับ เพื่อพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องมาติดตามเน้นย้ำโค้งสุดท้าย ว่าคุณพ่อเซียนเอเฮครับสิได้ตัวใด แนวทางโค้งสุดท้ายเน้นย้ำเป็นตัวใด หากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเขามาเบิ่งมาชม มักชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางแอดฟิไลครับ อาจจะได้มีกำลังแรงใจนะครับหาคลิปแนวทางฝากพี่ตอนน้องกัน ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อครับ เอาครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไปสัมผัสสดๆกันคุณพ่อเซียนเอเฮ โค้งสุดท้ายท้ายสุดตอกย้ำความมั่นใจให้ เอฟ ซี กัน งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นงวดแรกของปี หกเจ็ด กันนะครับ มาลุ้นกัน ว่าแนวทางแต่ละสำนัก นะครับสำนักใดสีแตกสีดังนะครับ มารอลุ้นนำกัน เอาเข้าไปสัมผัสสดๆ คุณพ่อเซียนเอเฮพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับพ่อ
เออหวัด
ค่ะ
ครับ
ดีหวัดดีหวัดดีอืมหวัดดีเอฟ
พ่อสวัสดีค่ะ
ซี ทุกคนนะ
ครับอ่ามื้อนี้มา ตอกย้ำความมั่นใจให้ เอฟ ซี เฮาคุณพ่อ
อืม
โค้งสุดท้ายอีหลี
สรุปเนาะ
สรุปเลยพ่อมื้อนี้
ใกล้แล้ว อืม เอาเก่งๆเลย
เจ๋งๆเลยพ่อ
อืม
ครับ
เอาย่างแล้วคู่ไป
โอ้ป่านนั้นเลยบ่พ่อ
โอ้ยป่านนั้นหลังมันก็สิได้เงินเขา
โอ
เนาะ
อืม
เอาหลายคู่หลายมันเสียเงินเนาะ
้
<laughs> กูได้เสียเงิน
พ่อ
อืม
เอา
เออ
หน่อยๆแคนๆเม็ดเดียวแล้วเนาะพ่อ
เน้นให้ในใจมักของผู้เฮ็ด
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าซุ่มมันก็เห็นบ่แล้วนั้นคิดเป็นบ่
ชุดเต็ม
แม่นครับเพราะว่าชุดเต็มชุด
เออก็คือสิเรียกกันแล้วล่ะผู้ใดก็ได้
ครับ
บัดนี้สิเอาเฉพาะเจ้าของมักให้เบิ่งซื่อๆดอก
เพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ค่ะ
แม่น
คุณพ่อสิเอามาหลายตัวบ่ได้
สิก็สิเน้น เลขวิ่งให้ย่างละตัว
อื
โอ้เลข
คือ
ม
วิ่ง
วิ่งบนไปวิ่งล่างไปตัวใดตัวใดสิสิย่างละตัวให้บัดนี่
เด่นย้ำ
อืม
เออ
คักๆเลย
เอาอย่างละตัว
เอาก่อนสิเข้าเรื่องแนวทางพ่อให้แอดวิไลถามจักหน่อยแหน่
แม่น ถามมาถามมา
ฝันบ่พ่อเข้าปีใหม่พศใหม่ล่ะ ฝันบ่
โอ้ยแก้ความฝันมันก็ ดีอยู่ดิ
ครับนั่นล่ะ
เห็นบ่งวดก่อนบอกแอดวิไลฝันเห็นคุ้ยเห็นบ่
ครับแม่นครับ
ก็เว้ากันมันบ่
ครับ
ฝันว่าคุ้ยสองมีนายห้อยจูงคุ้ยมาให้สองตัวก็เลยคิดว่าเจ้าของนี่เลี้ยงคุ้ยมันคันนี้น้ำคุ้ยบ่ว่าซั่น
ครับ
ก็เลยว่าฝันเห็นคุ้ยนี่ไม่มีแต่หกกับสี่เด้อยังบอกกันอยู่อ๋อ
แม่นแม่นครับพ่อได้เว้า
ออกมาก็แม่นอีหลีเห็นบ่
พ่อได้เว้าในคลิปอยู่
เออนี่ล่ะอุกอันนี้ล่ะยังว่าฝัน
อืม แล้วฝันจั่งใดซั่นพ่อฝันงวดนี้
งวดนี้
ครับ
ก็ฝันแปลกๆอยู่ ฝันว่าลูกสาวเนี่ยมาปิ้งปลา
อืม
ปิ้งปลาเขามากินปลาขาวดิ
โอ้ครับพ่อ
มานี่เอามันก็จะกินบ่เบิดกินยังเด่นบ่สุกอีพ่อว่าซั่นบ่สุกออกมากูจะไปปิ้งใหม่ว่าซั่น
อืม ครับ
ก็แล้วใส่หีบไปปิ้งข้างเตาของเสีย
ครับ
ปลาต้นบ่ตัวใหญ่ดอกปลาตัวสองนิ้วดอกประมาณ
อืม อื
อืม
นั่นล่ะ
ม
ฝัน
ฝันจังซั่นเนาะพ่อเนาะ
ก็บ่ทันได้กินซ้ำเด้
บ่
ก็หูเมียขึ้นมา
โอ้เมียก่อนฝันว่าได้ไปปิ้งปลา
อืม นี่ก็ก็ฝันจังซั่นละความฝัน
โอ้เออถามความฝันเนาะพ่อเนาะ
มันตีเป็นเลขก็บ่ให้ตีดอกมัน
ครับ
จักสิตีได้เว้ย
เออจักสิตีจั่งใดเนาะคุณพ่อเนาะหรือ
แนวผู้หนึงเป็นเป็นนักคำนวณบ่แม่นนักฝันเนาะ
ครับแม่นหรือหรือว่า เอฟ ซี ฟังฟังว่าพ่อฝันว่าได้ปิ้งปลาก็แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิตีเอา
แม่น
คืออันนี้ถามความฝันซื่อๆครับ
ปลามันก็สิเป็นอีหยังเนี่ย
เจ็ดแปด
เป็นเจ็ด
เป็นเจ็ดเป็นแปดเท่านั้นพ่อ
เท่านั้นบ่ฮะ
เท่านั้นแหล้ว
ครับ
ซื้อกันให้ติดเจ็ดติดแปดเท่านั้นแหล้ว
เท่านั้นตัวคติมักกัน
คันสิมักความฝันเนาะ
มักตีความฝัน
ความฝันอืม
ครับแต่ว่าพ่อเป็นนักคำนวณนะครับบ่แม่นนักฝัน
เอามาใส่หีบเป็นบ่บัดนี้
ครับ
ใส่หีบไปปิ้งหีบก็สิเป็น
ครับ
หอเป็นหยังไปตัวก็สิตีไปหอหีบหอหยังไปตัว
แม่น ครับ
หอหาหอหอกันว่าไปตาม้
โอ
ส่วนหรอวะ
อืม
ครับอ่านี่ก็คือเป็นเรื่องความฝันเนาะพ่อเนาะ
อืม อืม
ก็สรุปแล้วก็ความฝันก็คือฝันว่าได้ปิ้งปลา
แม่นแม่น
ครับอ่ะมามื้อนี้คัดอย่างคักเลยพ่อเอาวิ่งก่อนพ่อ
เอา
เอาเอาวิ่งล่างก็เนาะ
ครับ
ที่อยู่ในคลิปมันก็ลงไปเห็นแล้วว่าที่วิ่งตัวนึงกลมให้ตัวนึง
ครับแม่นครับพ่อ
เก่งเลยล่ะตัวนี้รับรองว่ากันบ่มีตัวนี้ไม่ถูกหวยงวดนี้
เปิดเอา
อื ม
นี่ดี
มั่นใจปานนั้นล่ะ
มั่นใจ ครับ
ล่างนี่
ค่ะ
เขาวิ่งไปเสากับหาได้แม่นบ่
แม่นค่ะพ่อ
ครับพ่อ
กวมบ่ตัวเดียวเก่งๆเลยคือสาม
เน้นสามตัวเดียว
แมน
เด่นสาม
อยู่ในคลิปเขาก็มีลงเอาไปแล้วเนาะบ่ทันเรียนให้เนาะ
ครับ
เอาตัวเดียวแกนๆเล่นสามหาไป
มักสามห้าบ่พ่อ
แมน
สำหรับล่างมือนี้ฟันไปคู่เดียว
มันจะ
สามห้าล่างเลย
มันจะลองสามหนึ่งกันปะเอาสามหาตัวเดียวแล้วไป
เอา
มันสิบ่นี่
ตัวเดียวบ่พ่อบ่มีตัวรองเล่นบ่
ตัวเดียวตัวเดียว บ่บ่บ่ลองบ่ลอง
เอาคันผู้ใดอยากได้ชุดกันชุดรองให้ไปเบิ่งชุดใหญ่ชุดเต็ม
แมนไอ้เพิ่นไป
ครับ
แต่ว่าอันนี้โค้งสุดท้ายแล้วต้องเม็ดเดียวเท่านั้น
เบิ่งในหัน แขนแขน
แคนแคน
โอ้ยปั่นมกหัวกหมดเลย
โอ้ครับพ่อ
<laughs> แขนบ่แขนเนาะพ่อเนาะ
แขนปันบ่หวกที่พ่อ
เฮ้ยลองมาอีก
ใส่ผักอีตูใส่บักพริกหลอนำแล้วพ่อ้โอ้ยเว้ามาหิวข้าว
โอ ย บ่มานี่หัวกับหัวกบซะเนาะให้เป็นหัวกบซะอืม
หวกกบเนาะพ่อเนาะ อ่าเอา เอฟ ซี หวกนี่แปลว่าลูกออสนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า เอฟ ซี เฮามันมีหลายหลาย
คนไทยคนอีสาน
อ่าลูกออสลูกออสนะครับหมกลูกออส
เด้อแต่เสียบแต่
ครับอ่ะ
นั่นละ
ถูก
บนได้บัดนี้บนได้บัดนี้เนาะ
ค่ะพ่อ
ครับวิ่งบนบานพ่อ
บนนี่
เม็ดเดียวคือกันไหมเนาะพ่อ
เก่านี่ก็กระแสก็มาแรงเนาะ
ครับพ่อ
แหกกระแสซะไป
เอาแหกด้านเลย
เออคือเฮาวิ่งไว้เก้ากับเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ครับ
อืมกลัวหมกเจ็ดตัวเดียวซะไป
อ่ะ
มักมักมักว่ะ
เอา เอา
มักเก็ต
นี่ถ้าถ้าพอความมักนี่นี่
อืม
ถ้าเก่าบ่ได้คือมักเจ้าของคือ
บ่เอาน้ำเพิ่นละเนาะเลขดัง
กระแสกับกระแสทอพ่อสิขอตัดคืนแม่นบ่
นี่ละตัดเสี้ยนเฮา
อ่า ตัดคืนเลยคุณพ่อเซียนเอเฮนะครับ เอฟ ซี ตัดคืนเลย
หนีเลขดังเลยเหรอค่ะ
หนี
นี่
นี่
ดัง
ดัง จะกี่ไหวไหวแล้วหนีเรามันจะ
ครับเอา
แต่ว่าคัน เอฟ ซี อยากวิ่งสองตัวก็คือเฮามีให้ตัวรองคือเก่านะคะ ในชุดใหญ่ชุดเต็ม
ครับ
แน่นไปเบิ่งเอา
ค่ะไปเบิ่งเอา
วิ่งเจ็ดกับเก้าแต่ว่าพ่อมักเจ็ดนะครับว่ามักเก่าคือหมู่
อ่ะจับคู่บันพอ
จับคู่คือ บนจักสองตัวซะเนาะ
ค่ะพ่อ
ครับพ่อบ่เป็นหยัง
เอาศูนย์เจ็ดกับห้าเก้าไป
นั่น
ศูนย์เจ็ด
อืม
นี่มันจะเป็นโค้งสุดท้ายแม่นบ่พ่อ
อืม
ต้องชัดเจนออกมาเลย เอา
ศูนย์เจ็ด
ใจผู้มักนี่กลมได้ศูนย์เจ็ด
กลมศูนย์เจ็ด
เอา
อืมยังเด็ดได้ปานนั้นล่ะ
กลม อ่า
อ้าว
กระสันที่ให้กลมเจ็ดบ่ที่พ่อเล็กวิ่ง
อืม นั่นละอืมมัก
โอ้ เอา
ผ่านนั่น
เบิ่งเด้อ
ครับเอา
เอฟซีเอ้ยบาทนี่
ชัดเจนเลยนะครับ มื้อนี้เอาเดี๋ยว
บ่ถืองวดนี้สิไปถืองวดใดเนาะพ่อ
ว้ายสักกะลาดมาอย่างขนมมันก็จะแล้วเฮา
งวดแรกของปีเอาให้ให้คุณพ่อจับแล้วก็ทางแอดวิไลสีแคปหน้าจอกับชบาแล้วก็ผู้ผาชาแนลนะครับมื้อนี้
มา ลงทุนบ่หลายเด้ซ้ำนี่
ครับ
บ่แล้วพ่อน้อยๆแข็งๆเนี่ยว่า
อ่ะ
เข้มแข็ง
เอาแค่เจ๋งๆเลย
นี่แหละจังมันโค้งสุดท้ายพ่อ ถ้าโค้งซ้อยๆมันสิหลายตัว
อ่า
นี่โค้งสุดท้ายมันสิเป็นจังซี่แนวทางออกมา
มันสิบ่โค้งคือแขนศอกงอดอกเนาะ
ครับแม่นเอา เอา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ มือนี้โค้งสุดท้ายคุณพ่อฟันเม็ดเดียวเลยวิ่งล่าง คุณพ่อกลมไปที่สามแล้วก็ให้คู่เดียวคือสามหาเลย
แม่น
ครับ แล้วก็วิ่งบน คลิปก่อนวิ่งเจ็ดกับเก่า พ่อว่าตัดขึ้น บ่ไปน้ำมูคือเก่าพ่อมาวงกลมที่เจ็ดเม็ดเดียว
แม่น
แล้วก็แนวทางให้สองคู่คือศูนย์เจ็ดกับหาเก้า พ่อวงกลมไปที่ศูนย์เจ็ดนะครับ เอฟ ซี เอา ชัดเจนเลยนะครับ แคปหน้าจอเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อเซียนนี่เฮครับมือนี้ฟันโค้งสุดท้ายท้ายสุดตอกย้ำความมั่นใจ ให้ เอฟ ซี ทางช่องเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าดับบนก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่นะ
ครับพ่อเออเออดับบนนี่ยังเป็นตัวเก่า
บ่เปลี่ยนแปลง อืม ก็เบิ่งอยู่ใน
ครับ
สี่หกแปด
แม่น
เนาะพ่อเนาะ
สี่หกแปด
แม่นเบิ่งอยู่ในคลิปแล้วล่ะติ
ครับพ่อ
ค่ะ ดับบนคือสี่หกแปด
ครับหลักร้อยก็ยังยืนยันตัวเก่าอยู่นะ
ครับ
ค่ะเอาให้ว่าง่ายๆให้เฮาไปเบิ่งชุด
อืม
ก็ไปเบิ่งชุดเต็มอยู่หันรถ
ชุดเต็มก็ได้
อืม
ครับเบิ่งชุดเต็ม
นะคะย้อนไปเบิ่งคลิปได้
แม่น
แมนนะครับเอาชัดเจนนะครับ เพราะว่าสิเป็น
เอาผู้ใดบ่มักชุดโค้งสุดท้ายสรุปเน้นๆมักชุดใหญ่ชุดเต็มกลับไปเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ลงให้ไปแล้ว
ครับเบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับ
นะคะ ค่ะ
เพราะว่ามือนี้มันเป็นวันที่สิบหกแล้ว มาเอาชุดตอกย้ำความมั่นใจกัน
ธรรมดาออกมื้อนี้ได้เลขเนาะ
แม่นครับพ่อ
ค่ะพ่อ
โอ้ยเนาะ
ครับ
ออกกันไปออกแต่บ่แม่นมื้อ
ครับ
ค่ะผ่านละผ่านผ่านไปงวดนี้แล้วพ่อวันจังสิปกติมันเนาะ
โอ้คันงวดนี้เข้างวดหน้าเฮานี่ เป็นตาหน่ายรถ
เป็นจังได๋พ่อ
ค่ะ
โอ้ยคิดว่านี่มันมันง่ายเด้คันเลขตรงวันตรงหยังมัน
โอ้คันมันบ่คาดเคลื่อนนี่คือ
ก็มันวิดงวดนี้ไปแล้ว
แม่น
เฮ็ดง่าย
เนาะพ่อเนาะ
ขนาดคาดเคียนซ้ำนี่เฮายังสิคิดว่าอยู่ดินี่
ครับ มันจะได้กะกะเจงละ
คิดว่าอยู่ไปบ่รอดเฮาดอก ไปบ่รอดเฮาดอก
ครับพ่อ
มันเฮ็ดไปมั่นใจครับตัวนี้เนี่ยว่ามันไข่อยู่ดิบนนี่นี่
มั่นใจเนาะพ่อเนาะ ศูนย์เจ็ดนี่บ่พ่อ
แม่น
มักคัก
ตัวนี้ก็คักนี่
สามห้า
อืมตัวนี้ก็สิล่องไปแต่ละที่แล้วเบิ่ง
ค่ะหาเก่า
อืม
แม่น
เนาะนี้เลขดังไปจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หนีเฮาหนี
<laughs>
อืมตัดคลื่นตัดกระแส
โค้งเลย
บ่แม่นว่าอั่น เก้านี่บ่แม่นว่าบ่ให้ซื้อเด้ค่ะ เอฟ ซี ซื้อได้เด้อค่ะพ่อเพิ่นบ่ได้ตัดดับเด้เพียงแต่เฮาบ่เอามาเป็นตัวเด่นของเฮาซื่อๆ
บ่บ่ให้ดับบ่ให้ดับ แม่นแม่นแม่น
คือสูตรของพ่อเด่นเจ็ดเอาง่าย เอฟ ซี เก้าเป็นตัวรองเนาะพ่อเนาะ
อืมอืมอืม
ครับไม่ได้ห้ามซื้อเด้อ
ถืออยู่ อืม
เพราะว่าเจ็ดกับเก้านี่คือวิ่งอยู่แล้วสำหรับบนนะครับ แล้วก็ล่างนี่ก็คือสามกับห้านี่เนาะพ่อ
กันคือคือคือบ่เอาเก่าไว้เพิ่นเบิ่งนำนี่เฮาบ่กลมหมู่แต่ตัวตัวนี้ฮะเพิ่นบ่เห็นคลิปแรกอันคลิปซุมมัน
เอามาฉันพ่อมา
ได้พ่อ
ตัวนี้ก็เอาเอาหาไว้เพิ่นเบิ่งสินำเป็นหยัง
อ่าได้พ่อได้ได้เอาใส่เลย
ถ้าเขาเจ้าผู้เปิดพ้อในคลิปนี่
เพิ่นเพิ่นมาเขามาชมใหม่
แม่น
ครับพ่ออ่าให้ชบาเขียนเพิ่มได้
เออ
ผู้เพิ่นเขามาเบิ่งชมใหม่
เขียนเลขวิ่งให้นะคะเอฟซีคุณพ่อว่าย่านเอฟ
เออเลขวิ่งให้วิ่งเออนั่นล่ะนะ
ซี บ่
อืม
บ่เข้าใจ
บ่เห็นผู้เขามาเบิ่งใหม่
นั่นนั่นละนั่นละนั่นละ
ผู้เขามาเบิ่งมาชมใหม่อ่า
แม่นว่านี่
เพื่อไปหาคลิปบ่เห็น
เพิ่ม อ่าพ่ออ่า
อืม
ส่งให้ เอฟ ซี เขาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง
นี่นี่นี่
ครับนี่ครับสิประมาณ
อันนี้อยู่ในชุดเต็มเนี่ย วิ่งเจ็ดกับเก้าเนี่ย
ครับพ่อ ครับแม่นครับ
มาเนี่ยเฮามากลมให้เจ็ดเนี่ย
ครับ
อันนี้ชุดเต็มเฮาวิ่งสามกับห้าเฮามากลมให้สามเนี่ยเด้อ
ครับเออ
นี่เบิ่งคลิปนี้กันผู้ประท่านเห็น
พ่อบ่มีตัวใดก็บ่ได้เงินซื้อบ่ติดตัวใดก็พอ
เออสามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ดต้องติดสามตัวนี้จังสิได้เงิน
ติดสามติดห้าติดเจ็ดรับตังค์งวดนี้ไปเลย
โอ้เอามาลูก
บนล่างพร้อม
เออ
เขียนให้
คันผู้ใดบ่ซื้อติดสามตัวนี่รอเลย
บ่
อืม
เงินขนมลูกผงเลี้ยนบ่มี
โอ้
โอ
อืม้เฮ้ยมัน
เอา
เอา
เบิดไปน้ำเลขเลย
บ่ติดสามห้าเจ็ดบ่ได้เงิน
แมน
เอา
อืม
อ่าครับ เอฟ ซี พ่อมั่นใจครับ
ปานนั่นล่ะสามห้าเจ็ด
นี่รับตังค์เลยได้อนี่ได้อ
เป็นบนล่างเนาะพ่อเนาะตัวนี้
แมน
แม่นบนล่าง
งวดนี้เอาบนล่างก่อน
ค่ะ
งวดนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวสิคัดให้ไหมดอก
อ่ามาฟังคุณพ่อเว้าครับนี่ครับ
มีเสียงรถแน่เด้อค่ะเด้อบ้านคุณพ่อ
สิได้มาจะอาจารย์ใดหรือคำนวณแบบใดมาใดก็สร้างตัวใดก็ตาม
ถนน
แต่ว่าต้องเอามาใส่สามใส่ห้าใส่เจ็ดงวดนี้
ถ้าไม่มีสามมีห้ามีเจ็ดเสียใจ
ไม่ได้ตังค์
เอ
ไม่ได้ตัด
อเอาชัดเจน
แต่ว่างวดนี้มันเป็นงวดแรกก็บ่ท่านคิดให้ว่ามันอยู่หลักสิบหลักหน่วยดอกอยู่บนอยู่ล่างดอก
ครับ
ก็คือเอา
ให้ให้คิดว่าให้มันติดรวดเป็นเลขติดซะ
ค่ะ
ครับบ่บ่ได้ว่างรักให้แต่ว่า
แม่นงวดหน้าสิว่างหลักให้พร้อม
โอ้ปานนั้นบ่พ่อ
แล้วก็จะบอกว่าเจ็ดนี่อยู่บนเด้อหาอยู่ล่างแล้วจะบอกจังซี่งวดหน้า
งวดต่อไป
อืม
งวดต่อไป
ค่ะ
เอาชัดเจน
ผ่านงวดนี้ก่อน
ครับ
อืม
เอาให้มีสามมีห้ามีเจ็ดครับ เอฟ ซี
มีอีหลีแหละซุ่ม
เตรียมรับทรัพย์
โอ้เตรียมรับทรัพย์เพราะว่าถ้าบ่มีนี่ว่าจะได้ก็พ่อเอาแพงไว้
รับทรัพย์ ว้ย
แพงไว้ถ้าให้ลูกไปโรงเรียนไว้ติ
แม่นคันบ่แพงบ่มีเงินไปลูกไปเรียนเด้
อ๋ออ่ะ
เรียบร้อยดีดิ
ชัดเจนครับพ่อชัดเจน อ่า
ต้องเอาไปให้ลูกไปโรงเรียนนำเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ครับ อ่า เน้นย้ำโค้งสุดท้ายตอกย้ำความมั่นใจให้ เอฟ ซี ทางช่องกันชบาพารวยวิไลให้โชคภูผาชาแนล อ่ะขอกราบขอบคุญขอบคุณคุณพ่อนะครับจังได้กับให้
อืมอืม
เอฟ ซี สุขๆมันๆเป็นงวดแรกของปีหกเจ็ดนะพ่อเนาะ
อ่ะ โชคหมานปีใหม่สุขุสุขคน
ครับขอบคุณคุณพ่อหลาย
อืม แอดวิไลแอดจะบากันละ
ๆครับ ครับผมครับ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณมากครับพ่อ
ค่ะ
อ่าอ่าอ่าโชคดีสุขุสุขคนอ่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ